รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Stand รายการกีฬาที่รวบรวมความหลากหลายรสชาติตามแบบฉบับ Main Stand กับคอนเทนต์กีฬาสุด Exclusive มากมาย ที่ทุกคนจะได้ชมกันแบบนี้ทุกค่ำคืนวันจันทร์ เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ วันนี้เนี่ยขอพาทุกคนไปรู้จักกับหนุ่มน้อยนัก drift จากทีมทุเรียนแลนด์มิสเตอร์ DIY หรือว่าน้องหมิงหมิงนั่นเองค่ะ ต้องบอกว่าน้องหมิงหมิงเนี่ยเป็นนัก drift ที่มีอายุน้อยที่สุดในวงการมอเตอร์สปอร์ตของไทยเลยนะคะ และเจ้าตัวเนี่ยก็ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองโดยการไปร่วมลงแข่งขันในรายการ Formula Drift Japan ทั้งฤดูกาลค่ะ แต่วันนี้เดี๋ยวขอพาทุกคนไปรู้จักกับน้องหมิงหมิงตั้งแต่จุดเริ่มต้นกับการเล่นกีฬามอเตอร์สปอร์ตประเภท drift กันค่ะ เป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ สำหรับวงการรถ drift ในบ้านเราแม้จะมีนัก drift ไทยเติบโตพัฒนาฝีมือเกิดขึ้นมากมายหลายคน แต่ว่าน้องหมิงหมิงหรือชนลิตโตมงคล นักแข่งรถ drift สังกัดทีมทุเรียนแลนด์มิสเตอร์ DIY ก็ถือเป็นหนึ่งใน rookie ของวงการที่พัฒนาฝีมือการขับได้อย่างรวดเร็ว จนล่าสุดปี 2022 คว้าแชมป์ประจำปีของรายการ Drift Competition ซึ่งเจ้าตัวเล่าย้อนกลับไปในอดีตในช่วงหัด drift รถใหม่ๆหมิงหมิงในวัยเพียง 15 ปี ภายใต้การฝึกสอนของเอ็มอรรถพลประกอบของ หรือเอ็มเดอะสตาร์นักร้อง นัก drift แถวหน้าของเมืองไทย โดยในตอนนั้นเจ้าตัวต้องบินกลับไปพัทยาเชียงใหม่ทุกเดือน เพราะบ้านอยู่พัทยาส่วนอาจารย์เอ็มพักอยู่เชียงใหม่
ชื่อหมิงหมิงครับ จากทีมทุเรียนแลนด์ and Mr. DIY ครับ ผลงานล่าสุดครับของปี 2022 นะครับ ก็จะเป็นแชมป์ประจำปีของรายการ Drift Competition Class Open Gear ครับ ช่วงเริ่ม drift ครั้งแรกก็ตอนเมื่อปี 2019 ครับ ตอนอายุประมาณ 14 ครับ จริงๆ แล้วก็คือเริ่มติดตาม drift ตั้งแต่ปี 2012 ก็ชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วครับ แล้วก็ตอนนั้นเป็นอาจารย์เอ็มที่สอนครับ ก็คือช่วงนั้นมีเวลาน่าจะประมาณ 20 วันครับ ที่ต้องมาฝึก drift ก่อนที่จะลงการแข่งขันครั้งแรกก็ รู้สึกช่วงนั้น 14 วันคือซ้อมทุกวันจนกว่าจะได้ครับ แล้วก็ลงแข่งในรายการครั้งแรกเลยครับ ทุกครั้งที่จะมีโอกาสได้ซ้อมก็คือต้องบินไปเชียงใหม่ตลอดครับ เพราะช่วงนั้นก็คือสนามอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็รถก็ทำที่เชียงใหม่ แล้วก็บ้านก็อยู่ที่พัทยาครับ
หลังจากเป็นลูกศิษย์เดอะสตาร์ได้ไม่กี่เดือน หมิงหมิงก็เริ่มลงทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการในปี 2019 โดยใช้รถหมายเลข 114 ในรายการ Underground Drift สนามที่ 4 ที่ลานอเนกประสงค์อบจ.จันทบุรี ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของปี แม้จะไม่ได้ถ้วยรางวัลอะไรเลย แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีในการเรียนรู้เทคนิคการขับ รวมถึงการได้สัมผัสกับบรรยากาศการแข่งขันจริง
ช่วงแรก ๆ ที่ลงการแข่งขันเป็นรายการของ Underground ครับ รู้สึกจะที่ สนามจันทบุรีครับ ก็ลงแค่รุ่น New Gen ก็คือเป็นรุ่นมือใหม่ครับ ก็รอบแรก ก็คือ qualify ผ่าน แล้วก็ผ่านได้ไปถึงรอบ 8 คัน หลังจากนั้นก็คือตกรอบ
หลังจากนั้นหมิงหมิงได้ทำการเปลี่ยนตัวรถแข่งจากบอดี้นิสสันเซฟิโร A31 เป็นนิสสัน 200 SX ทำให้ฝีมือการขับพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว จนระเบิดฟอร์มเก่งคว้าแชมป์ประจำปี 2020 ทั้งคลาส New Gen และคลาส C รวมทั้งรั้งตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ของคลาส B ได้ในรายการ Underground Drift
เริ่มแรก ๆ ใช้รถเป็น Cefiro A31 ครับ อยู่ที่ประมาณ 500 กว่าแรงม้าครับ ก็คือหลังจากที่ขับ รถ Cefiro A31 นะครับ แล้วก็อยู่อีกไม่กี่เดือนก็คือได้มีโอกาสเปลี่ยนรถก็คือกลายมาเป็น 200 SX คันข้างหลังเนี่ยครับ ก็คือ รถคันนี้ก็step ก็อีกเลเวลหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 700 กว่าแรงม้า ก็ทำให้ผลงานค่อนข้างดีขึ้น และครั้งแรกที่ลงกับคันนี้ก็คือได้โพเดียมในรุ่นคลาส C แล้วก็รู้สึกจะ B ด้วยครับ ก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ สนามต่อไปก็ได้เรื่อยๆเรื่อยๆมาจนถึง
ล่าสุดปี 2022 หมิงหมิงก็คว้าถ้วยใหญ่ให้กับตัวเองได้สำเร็จ ด้วยการคว้าแชมป์ประจำปี 2022 ในรุ่น Open Gear ของรายการ Drift Competition ซึ่งในคลาสนี้จะเต็มไปด้วยนัก drift มืออาชีพ และรถแต่ละคันก็ใส่อุปกรณ์มาเต็มพิกัด โดยเฉพาะเกียร์ที่ใช้เกียร์ Sequential ได้นั่นเอง
ในรุ่น Open Gear คือมีนักแข่งแต่ละคนก็คือหัวหัวของประเทศหมดก็ แล้วก็มีเป้าหมายคือก่อนสนามสุดท้ายตอนนั้นคะแนนก็อยู่ใน top 3 ครับ ก็คือ ลุ้นมากก็คือพอได้แชมป์แล้วก็ดีใจมากครับ
ก่อนจะปิดฤดูกาล 2023 นี้ ยังมีการแข่งขันรายการใหญ่อีกหนึ่งรายการ นั่นก็คือการแข่งขัน D1 กรังปรีไทยแลนด์ 2023 สนามที่ 3 และ 4 จัดแข่งขันกันที่ลานจอดรถด้านหน้าโดมแก้วของสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ มีนัก drift ระดับตำนานอย่างมาสโตะคาวาบาตะ และคันตะเจ้าของแชมป์ฟอร์มูล่าดริฟท์เจแปนปีนี้ ซึ่งหมิงหมิงก็จะลงทำการแข่งขันด้วยเช่นกัน
ในไทยปีนี้ที่ผ่านมาก็คือผลงานการแข่งขันคือ คิดว่าดีดีมากครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้มีเวลาแบบลงแข่งทุกสนาม เพราะว่าตอนนี้ก็คือแข่งที่ ต่างประเทศนะครับ เป็นแข่งรายการ Formula Drift ครับ ก็ฝากแฟนๆ นะครับ ช่วยเชียร์ทีมทุเรียนแลนด์ Mr. DIY ทุกคนด้วยนะครับ ที่จะลงแข่ง D1 ก็ฝากแฟนๆ นะครับ ช่วยไปติดตามด้วยนะครับ
ในสัปดาห์หน้าเรายังคงอยู่กันต่อกับน้องหมิงหมิงนะคะ ซึ่งน้องหมิงหมิงจะมาเล่าประสบการณ์กับการไปแข่งขันในต่างแดนให้เราได้ฟังกัน ซึ่งเจ้าตัวก็ทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งเลยนะคะ กับการรั้งอันดับที่ 16 จากการเก็บคะแนนสะสมประจำปี 2023 จากรายการ Formula Drift Japan นั่นเองค่ะ รอติดตามกันต่อนะคะว่าสัปดาห์หน้าจะเป็นยังไง ตอนนี้พักกันสักครู่หนึ่งค่ะ วันนี้ขอพาคุณผู้ชมไปปล่อยพลังกันต่อค่ะ ที่ D Sport Stadium ย่านเอกมัยนั่นเองค่ะ บอกเลยนะคะว่าเผาผลาญแคลอรี่ได้ดีมากๆ วันนี้จะพาไปเล่นอะไรบ้าง ไปติดตามกันเลยค่ะ หลังจากสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยถึงที่มาที่ไปของ D Sport Stadium กันไปแล้วทำเอากล้วยเนี่ยอยากจะไปลุยกับกิจกรรมด้านในแล้วล่ะค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะมาคนเดียวก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ เพราะเขามี staff คอยดูแลแทบทุกกิจกรรม และนอกจากมี staff คอยดูแลแล้วกิจกรรมของที่นี่ก็สามารถเล่นคนเดียวได้ค่ะ จะเป็นยังไงบ้างตามกล้วยไปลุยกันเลย นี้ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ลุยกิจกรรมกันแล้วนะคะ และแน่นอนโซนนี้เป็นโซนที่แบบเรียกว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่ก็ว่าได้
ใช่ ใช่เลยค่ะ
แต่ให้คุณแนทอธิบายนิดนึงว่าแบบว่าตรงนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรแล้วแบบมันฝึกอะไรบ้างคะ
ได้ ได้ค่ะโซนนี้นะคะก็จะเป็นโซนเบสบอลแล้วก็ซอฟต์บอลนะคะ ซึ่งเบสบอลกับซอฟต์บอลต่างกันที่ลูกนะคะซอฟต์บอลมันจะเป็นลูกใหญ่แล้วก็ลูกจะแข็งนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเป็นเบสบอลจะเป็นลูกเล็กกว่าแล้วก็ลูกนิ่มกว่านะคะ
โอ้ อ๋ออุ๊ย
ใช่ค่ะแต่วิธีการเล่นก็เหมือนกันนะคะ
เริ่มด้วยกิจกรรมแรก เครื่องยิงเบสบอล ซอฟต์บอลอัตโนมัติ ถ้าหากใครเริ่มต้นแบบกล้วยก็แนะนำซอฟต์บอลก่อนได้เลยค่ะ เพราะจะมีขนาดลูกที่ใหญ่กว่าเบสบอล แต่ถ้าเล่นไปแล้วรู้สึกแม่นขึ้นก็สามารถเลื่อนระดับไปเล่นที่เบสบอลกันได้เลย แต่ถ้าใครจะเล่นกิจกรรมนี้ต้องใส่หมวกที่จัดเตรียมไว้ให้เพื่อความปลอดภัยกันด้วยนะคะ ด้านหลังค่ะก็คือเป็นโซนปีนผาโอ้ยโซนนี้เนี่ยคือแบบว่าใครๆเห็นแล้วก็ต้องอยากมาปีนเพราะว่ามันน่ารักมากเลยมีหลากหลายสี
ใช่ค่ะ ใช่
แต่ว่ามันมีความพิเศษยังไงบ้างคะตรงนี้
ตรงนี้นะคะก็คือสามารถเล่นได้ทุกวัยเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กเล็กจนผู้ใหญ่ได้เลยค่ะ เพราะว่า safety belt เราเตรียมไว้ให้แล้วนะคะสำหรับเด็กเล็กแล้วก็เด็กโตแล้วก็วัยผู้ใหญ่นะคะ
ที่นี่ยังมีกิจกรรมปีนผาให้เราได้ลองปีนด้วยนะคะ ซึ่งถูกแบ่งออกเป็น 3 ระดับ มีระดับง่าย ปานกลาง และยาก วันนี้กล้วยก็ขอลองเป็นแบบกลางๆก็แล้วกันค่ะ แต่คุณแนทที่ปีนระดับยากเนี่ยก็คือแซงกล้วยไปก่อนแล้วนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าผาที่นี่ใครที่ไม่มีประสบการณ์ก็สามารถปีนได้ น้องๆตัวเล็กๆเนี่ยนะคะ ก็ปีนได้เช่นเดียวกัน เพราะว่าจะมีพี่สตาฟคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะ มาตีเทนนิสกันบ้างดีกว่าค่ะ ตรงนี้เนี่ยเราเล่นยังไงบ้างคะ
ตรงนี้จะเป็นเทนนิส auto นะคะ ก็คือจะมีเครื่องยิงออกมาเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เกมหนึ่งก็ประมาณ1 นาทีเหมือนกันค่ะลูกยิงออกมาเราก็ตีเข้าช่องด้านหลังนี้ได้เลย
ออโต้เทนนิส และนี่จัดว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าการตีเทนนิสของที่นี่ไม่จำเป็นต้องมีคู่มาเสมอไป เพราะกิจกรรมนี้เขาให้เราเล่นเทนนิสแบบคนเดียวได้ อย่างกล้วยมาคนเดียวก็สามารถเล่นได้ joy ๆไปกับเครื่องยิงอัตโนมัติที่จะยิงลูกออกมาให้กล้วยได้โชว์ฝีมือกัน ตอนนี้เราก็อยู่ชั้นที่ 2 ของ eSport Stadium นั่นเองค่ะ ตรงนี้มีอะไรบ้างคะ ดูมีอะไรหลากหลายอย่างให้เราได้เล่นเหมือนกันนะ
ค่ะ ก็จะมีทั้งตู้เกมแล้วก็กีฬานะคะ
ค่ะ กีฬานี่ก็คือเป็น
ค่ะ ก็จะเป็นด้านหลังเรานี้จะเป็นมวยนะคะ ก็จะมีนวมให้มีกระสอบให้นะคะ
อ๋อ ไม่ต้องเตรียมอะไรมาเลย เราแบบมาใช้ที่นี่ได้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่าง
ขึ้นมาที่ชั้น 2 เห็นแล้วมันคันไม้คันมืออยากจะเตะจะต่อยขึ้นมาเลยล่ะค่ะ ใครที่พลังล้นๆยังไม่สะใจกับกิจกรรมที่ชั้น 1 ที่ชั้น 2 เขาก็มีกระสอบทรายรอเราให้เรามาระเบิดพลังกันตรงนี้ จะเข่าจะศอกจะเตะจัดไปเลยเต็มที่ค่ะ
นี่ห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องสังสรรค์นี่ต้องบอกว่าใหญ่เหมือนกันนะ
กว้างค่ะ
กว้างมาก จุได้หลายคนเลย ห้องนี้เนี่ยคือใครต้องการมาทำอะไรแบบสามารถติดต่อมาได้เลย
ได้เลย
ต้องบอกว่าที่นี่ครบครันจริงๆค่ะ มีทั้งกิจกรรมสนุกๆเรียกเหงื่อ และยังมีห้องไว้คอยรองรับจัดงานเลี้ยงอีกด้วย เล่นกิจกรรมเหนื่อยๆ มานั่งพักปาร์ตี้ ทานน้ำกินของอร่อยๆ ร้องเพลง ปล่อยใจสนุกๆ ก็ได้ feel พักผ่อนอย่างเต็มที่เลยล่ะค่ะ
อยากมาที่นี่มาได้ที่ไหนติดต่อได้ยังไงบ้างคะ
ที่สปอร์ตนะคะตั้งอยู่ที่ ห้างดองกิมอลนะคะ สามารถเข้ามาทางเอกมัยซอย 5 หรือไม่ก็ทางทองหล่อซอย 10 ก็ได้นะคะ กดลิฟต์ขึ้นมาค่ะที่ชั้น 5 ได้เลยค่ะ
คือที่นี่เดินทางสะดวกนะคะ มาทางรถไฟฟ้าก็ได้หรือว่าขับรถมาจอดที่นี่ก็ได้ด้วยนะคะและก็ใครอยากมาก็มากันได้เลยนะคะ
ได้เลยค่ะ
เพราะกล้วยรับรองความสนุกแน่นอนค่ะ วันนี้เดี๋ยวกล้วยขอตัวไปร้องคาราโอเกะแล้วก็ไปเล่นกิจกรรมต่อนะคะ แล้วขอบคุณคุณนัทด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ในช่วงของ News Update ยังคงอยู่กับบรรยากาศศึก2ล้อชิงแชมป์โลก MotoGP สนามที่ 17 รายการ OR Thailand กลางปี 2023 ค่ะ ซึ่งผลการแข่งขันเป็นฮอร์เก้ มาติน นักบิดชาวสเปนิช ที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงเหมาชัยชนะใน MotoGP ไปครองได้ ส่วนทางด้านก้องสมเกียรติ จันทรา นักบิดขวัญใจชาวไทย ก็สามารถสร้างประวัติศาสตร์โดยการคว้าโพเดียม home race อย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรกค่ะ พร้อมสร้างสถิติเป็นนักบิดไทยในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นโพเดียม home กลางปีได้สำเร็จค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภาพความประทับใจนี้พร้อมกันเลยค่ะ
การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบชิงแชมป์โลก MotoGP 2023 สนาม 17 รายการ OR Thailand กลางปี ดวลความเร็วอย่างยิ่งใหญ่ต่อหน้าแฟนความเร็วชาวไทยเมื่อวันอาทิตย์ที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมา โดยไฮไลท์ของ race นี้อยู่ที่การรวมเอานักบิดระดับพระกาฬกว่า 80 คนจากการแข่งขันทั้งสิ้น 3 รุ่นได้แก่ MotoGP Moto2 และ Moto3 มาดวลคันเร่งให้แฟนชาวไทยได้ชมกันอย่างสุดมัน สถานการณ์ในรุ่น MotoGP อยู่ในช่วงสำคัญของการลุ้นแชมป์โลกระหว่างฟรานเชสโก บัญญายาจ่าฝูงชาวอิตาเลียนจากดูคติเลโนโวทีม ซึ่งมีคะแนนนำคู่แข่งคนสำคัญอย่างฮอร์เก มาติน นักบิดสเปนิชจากพรีมาพรามักเรซซิ่งหลังผ่านรอบสปรินต์ในวันเสาร์เพียง 18 คะแนนเท่านั้น ตำแหน่ง pole ใน race นี้เป็นของมาติน ขนาบข้างด้วยลูก้า มารินี นักบิดอิตาเลียนจากมูนี่ VR46 Racing Team และอเลช เอสปาการโร นักบิด Spanish จาก Aprilia Racing ใน grid ที่ 3 ส่วนบัญญาย่าได้เริ่มเกมใน grid ที่ 6 เกม race นี้มีความพลิกผันตลอด 26 รอบสนาม โดยมาตินสามารถบิดคว้าชัยชนะไปครองอย่างสุดมันด้วยเวลา 39 นาที 40.045 วินาที เฉือนบัญญาย่าที่ไล่บี้เข้าชัยชนะในอันดับ 3 แต่ได้รับการเลื่อนขึ้นมาคว้าอันดับ 2 ตามหลัง 0.253 วินาที แทนที่ของแบรด บินเดอร์ นักบิดแอฟริกาใต้จาก Red Bull KTM Factory Racing Team ที่พลาดเหยียบ track limit ในรอบสุดท้าย ขณะที่ฟาบิโอ กัวตาราโร นักบิด French จาก Monster Energy Yamaha MotoGP และมาร์ค มาเกส แชมป์โลก 8 สมัยจาก Repsol Honda ตามเข้าป้ายในอันดับที่ 6 และ 7 แต่ได้ขยับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 5 และ 6 หลังจากที่อเลช เอสปาการโร ซึ่งเข้าเส้นชัยอันดับ 5 โดยปรับร่วงลงไปอยู่อันดับที่ 8 จากแรงดันลมยางไม่ถึงเกณฑ์ ด้านเกมการแข่งขันในรุ่น Moto2 ซึ่งแฟนชาวไทยติดตามเชียร์ทั่วประเทศ ปรากฏว่าก้องสมเกียรติ จันทรายอดนักบิดไทยจากอิเดมิสึ Honda ทีมเอเชีย ออกสตาร์ทจาก grid ที่ 5 ทะยานขึ้นมารั้งอันดับ 3 ในช่วงต้น race ก่อนบิดเข้าเส้นชัยในอันดับดังกล่าว ตามหลังผู้ชนะอย่างเฟมิน อัลเดเก นักบิด Spanish จากเบต้าทูนสปีดอัพ 9.794 วินาที ขณะที่อันดับ 2 เป็นของเปโดร อคอสตา นักบิด Spanish จาก Red Bull KTM Ajo ตามหลัง 3.481 วินาที จากผลงานยอดเยี่ยมใน home race ส่งผลให้ก้องสมเกียรติ ปลดล็อกขึ้นโพเดียมในบ้านเกิดอย่างยิ่งใหญ่เป็นครั้งแรก พร้อมสร้างสถิติเป็นนักบิดคนไทยในประวัติศาสตร์ที่ขึ้นโพเดียมในโฮมกลางปีได้สำเร็จ
ก็ ดีใจดีใจมากกว่าครับ ก็รู้สึกดีใจมากครับที่ในปีนี้เรากลับมาแข่งที่บ้านเรา หลังจากเราได้ผิดพลาดในปีที่แล้วแล้วปีนี้เรากลับมาแก้ไข แล้วก็เราสามารถขึ้นโพเดียมใน ThaiGP บ้านเราได้ แล้วก็ อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยทุกคนที่มาเป็นกำลังใจเชียร์ผมทั้งในสนามแล้วก็ทางทีวี อยากจะขอบคุณมากๆครับ แล้วก็อยากจะขอบคุณทางไทย Honda ที่ สนับสนุนผมมาโดยตลอด แล้วก็ตอนแรกก่อนจะแข่งเมื่อวานเนี้ยเรามี setting ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ผมก็พยายามคิดอยู่ตลอดว่า ทำยังไงก็ได้ให้ผมมีแต้มมากที่สุด ไม่ว่าจะยืนตำแหน่งไหนแต่ขอมีแต้มที่ผมจะสามารถทำได้ ก็ สำหรับวันนี้ก็เป็นแต้มที่เกินคาดที่ผมตั้งไว้มากๆก็อยากจะขอบคุณพี่น้องแฟนๆชาวไทยมากๆที่ ส่งกำลังใจมาเชียร์ผม แล้วก็ทั้งในสนามที่เป็นกำลังใจเชียร์ผมตั้งแต่ออกสตาร์ทจนจบการแข่งขัน แล้วก็ ตอนผมขี่จบทุกคนก็ยืนขึ้นตบมือให้กับผม ผมดีใจมากๆขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆครับ
ผลการแข่งขันในรุ่น Moto3 ต้องมาวัดกันถึงโค้งสุดท้าย ปรากฏว่าชัยชนะตกเป็นของดาวิด อลอนโซ นักบิดดาวรุ่งชาวโคลัมเบียจากแก๊สแก๊สอัสพาทีม ด้วยเวลา 32 นาที 45.037 วินาที เฉือนอันดับ 2 อย่างไทโยฟูรุซาโตะ นักบิดญี่ปุ่นจาก Honda ทีมเอเชียเพียง 0.266 วินาทีเท่านั้น อันดับ 3 เป็นของคอลินไวเยอร์ ดาวรุ่งดัชจากลิควิดโมลีฮัสควาน่าอินแท็กจีพีตามหลัง 0.359 วินาที
สำหรับศึก MotoGP ในรายการ OR Thailand กลางปี 2023 ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างมากเลยนะคะ เมื่อทางดอน่าสปอร์ตผู้ถือลิขสิทธิ์จัดการแข่งขันได้ออกมาประกาศถึงจำนวนผู้เข้าชมการแข่งขันอย่างเป็นทางการตลอดสุดสัปดาห์นี้ค่ะ คือ 179,811 คนเลยทีเดียวค่ะ ส่วนสัปดาห์หน้านะคะ เราจะพาไปชมบทสรุปความประทับใจในการแข่งขันรายการ OR Thailand กลางปี 2023 กันรอติดตามกันได้เลยค่ะ ตอนนี้หมดเวลาของรายการ Motor Stand แล้วกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกค่ำคืนวันจันทร์เวลา 4 ทุ่มครึ่งทางช่อง MCOT HD หมายเลข 30 ค่ะ วันนี้กล้วยขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ